ไปโรงเรียนพร้อมไหมคะ
ไม่พร้อมค่ะ
ไม่พร้อมเหรอคะ <laughs> แล้วเมื่อไหร่จะพร้อมคะ
ไม่พร้อมค่ะ
โอ้ไม่พร้อมเลยเหรอคะ ไปโรงเรียนพร้อมไหมคะ
ไม่พร้อม
ไม่พร้อมเหรอคะ
จบแล้วจบแล้ว
อะไรนะ
จบแล้วจบแล้ว
จบแล้วจบแล้วเพลงจบแล้วแล้ววีจิพร้อม